โอ้ย หนาว กินไรกับปวดขา เห็ดแนวใส่เพนครับเห็ดแนวใส่เพน เห็ดแนวใส่เพน ทอด ทอดเนี่ย เนี่ยหมูหมักไว้ สามมือสี่มือแล้ว แดดบอกแค่เทีย แต่ลวงหลายก็เลย ที่เป็นแนวอื่นก่อน เอามาทอด ทอดจังไหนมันยังถือว่า อมน้ำมัน ทอดแห้งๆแหมๆ มันสิได้ทอด รอบหนึ่งสักก่อน พอมันสุกแล้วก็ แยกน้ำมัน แยกน้ำมันออก แล้วก็ลงทอด อีกรอบหนึ่ง เพื่อว่าสิ <coughs> ให้มันคายน้ำมัน ต้องเอาสั่น ขันบ่สั่น อมน้ำมันพด
มันคืออมน้ำมันว่ะ มันเป็นน้ำน้ำมันบ่มันจังได
เออมันเป็นน้ำน้ำมันแล้วก็มันน้ำมันแล้วก็เป็นน้ำ เพราะว่าหมูก็มีมันของมันอยู่แล้วนะ มันมีมันของมันอยู่แล้ว
มันทอดให้มันแห้งก็ได้นะ
ต้องมีสูตรนะหาสูตรก่อน คันสีทอดให้มันแห้งเลยนี่ มันอันซุปมันใหม่ซุปมันใหม่เนี่ยมันนั่น มันมีซุ่มที่มันใหม่ ซุ่มมันใหม่มันติดกระทะเนี่ยพวกไอ้เครื่อง เครื่องที่เฮาอัน อันนั้นไหม เครื่องที่เฮาหมักไหม พวกกระเทียมพวกไอ้อิหยัง ที่เฮาหมักน่ะมันไหม้กระทะ พอไหม้กระทะปุ๊บนี่ เฮ็ดให้ขิวบัดนี้ แทนที่สิกลายเป็นหอมมันกลายเป็นขิวไปนะ เดี๋ยวลองสูตรก่อน มันต้องมีสูตร มันต้องมีสูตร ทุกอย่างมัน มันต้องมีสูตร มีสูตรในการแก้ไข หากบ่ ผู้อื่น ทอดเนี่ยนี่ ใส่กระทะหน่วยเดียวเลย แต่สำหรับผู้ขานี่ ใส่กระทะสองหน่วย หน่วยแรก ทอดสุกแล้ว เอา หน่วยที่สอง โอ้ย เสียงระเบิดไหม เสียงแก๊สระเบิดเลยนะตุ้มเลย ท่านผู้ใดบ่ คุ้นเคยนี่สิ ตกอกตกใจ ตกใจอย่างครับ
สะเดิดนะสะเดิด
สะเดือด นี่ บัดนี้ บัดรอบนี้คือ เนี่ย นิ่มอยู่ มื้อนั้นบ่ไหม้ลามตัวทอด
ทอดก็บ่แห้ง
เออบ่แห้ง มันบ่คือซี้นหลอดเฮาเนาะสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยแม่นบ่ ปั้นข้าวปั้น ปั้นอิหยังเกาะ ปั้นข้าวจี่
เก็บอ่อนๆ
ไว้กินกับซี้นหลอดนะที่ร้องเพลงแหม
อืม
แหนกอดกอ กลางทุ่งดงมักอีนะ
ภูเขายังก่อนพระมหากัสสปะไหม
เนอะ
ภูเขายังก่อนพระมหากัสสปะไหม
คุรป้า
คุรุปะ
กุกุสันตาปะบรรพต กุกุสันตาปะ บรรพต หยังมันสิเกิน ความสามารถคนเนาะ เออ คุรป้าคุรป้า ภูเขาคุรป้า กุกุสันตาปบรรพต โอ้ ซุปเปอร์